ว่ากันว่าคอร์สสอนถ่ายภาพแพงจริงไหม ผมบอกตรงนี้เลยครับว่าจริงครับ การที่เราลงเรียนคอร์สสอนถ่ายภาพหรือคอร์สอะไรก็แล้วแต่ที่ผู้สอนนะครับสอนจากประสบการณ์โดยตรงเนี่ยให้กับคุณนะครับมีราคาแพงอยู่แล้ว เพราะว่าความไม่รู้เนี่ยมันแพงกว่า มันแพงกว่ายังไง พูดกันง่ายๆเลยครับอย่างผมเนี่ยเปิดคอร์สสอนถ่ายภาพ ผมก็จะมีประสบการณ์ในเรื่องของการถ่ายภาพเนี่ยมาอย่างน้อยนะครับ 7-8 ปี จากประสบการณ์ที่ผมเรียนรู้เรื่องการถ่ายภาพการใช้กล้องมาตลอดอย่างเงี้ยไอ้ 7-8 ปีที่คุณจะต้องเสียเวลาไปเรียนรู้อ่ะคุณอาจจะต้องเสียเงินเยอะกว่าแค่ลงคอร์สเรียนการถ่ายภาพ มันเป็นการย่นระยะเวลาการลองผิดลองถูกของตัวคุณเอง ให้คุณสามารถเข้าใจเรื่องเรื่องนั้นได้ง่ายและเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับผมมีคำหนึ่งนะที่ผมจะพูดกับตัวเองตลอดว่าทุกอาชีพมีมืออาชีพครับแน่นอนครับว่าไม่ว่าเราอยากจะทำอะไร อย่างเช่นผมอยากจะทำคลิปทำออนไลน์ตอนทำออนไลน์ใหม่ๆครับมันก็ต้องหามืออาชีพ หรือคนที่จะคอย guideline หรือคนที่จะเป็นต้นแบบให้กับเรานะครับ ง่ายที่สุดของการเรียนรู้คือการเรียนรู้กับมืออาชีพ เรียนรู้กับคนที่มีประสบการณ์นะครับ คุณยอมจ่ายเงินตรงนั้นนะครับ หลักพันหลักหมื่นหลักแสน แต่ว่าคุณไม่ต้องเสียเวลาลองผิดลองถูกเอง คุณอาจจะต้องเสียเงินเยอะกว่าที่คุณจ่ายค่าเรียนก็เป็นได้ ผมสรุปให้ง่ายๆนะครับ ความรู้ที่เป็นประสบการณ์โดยตรง จะถูกจะแพงขึ้นอยู่กับที่คุณมองว่าประสบการณ์ตรงนั้นน่ะมันคุ้มค่ากับเงินที่คุณเสียไปหรือเปล่านะ มันย่นระยะเวลาการเรียนรู้ให้กับคุณหรือเปล่า และผมเชื่อเลยครับว่าการเรียนรู้กับมืออาชีพโดยตรง มันเป็นการประหยัดเวลาและประหยัดเงินในกระเป๋าของคุณมากที่สุดแล้วครับ ผมหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ